ายสมาคมที่เป็นวงที่สมาคมบันเทิงทั่วๆไปนะครับ
อืม
ก็มีความรู้สึกว่า เราสูญเสียเราเสียใจ เรา ถูกพลัดพรากไปอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็คิดว่าเราจะยังไงดีตกใจดีใจไม่ใช่แน่
อืม
ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นก็ไม่ใช่อีกนะแต่ว่าตกใจและเศร้าใจครับ
ครับ อา ครับ
ตกใจและเศร้าใจว่าเราต้องสูญเสียพระแม่พันปีไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Power Star ครับตรงไปตรงมากับผมครับเอกอัคคีนะครับบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Power Star ออนไลน์นะครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับกับทาง ช่องของเรานะครับที่ได้รับโอกาสได้รับความเมตตาจากทางผู้บริหารของสมาคม นักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับนำโดยท่านนายกสมาคมนะครับอาจารย์วิไลพนมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับอุปนายก ของสมาคมนะครับอาจารย์วิเชียร เขามูลนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ โอ้
ครับ
เป็นเกียรติมาก
ขอบคุณครับ
อยากจะฝากตัวเป็นนักร้องลูกทุ่งเลย
เออ สงสัยดังเลยนะเพลงแรก เขาคุยเก่ง
<laughs>
ครับ
จริงผมแต่งเพลงด้วยอาจารย์
เอาแต่เพลงด้วยเหรอฮะโอ้ยินดีเลย
แต่งให้มารีฮวนน่าอยู่
โอ้
หลายเพลง
ถึงไม่ใช่ลูกทุ่งก็เหมือนลูกทุ่งเลยครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าประเด็นวันนี้ไม่ได้มาฝากตัวเป็นนักร้องนะอาจารย์
ครับครับ
หรือว่าฝากตัวเป็นนักแต่งเพลงแต่ว่าผมมาเพราะว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
ในสื่อโซเชียลนะครับข่าวสังคมออนไลน์ตอนนี้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
แทบจะเป็นข่าวหลักของประเทศไทยไปแล้วนะหนังสือพิมพ์ก็
อ๋อ ครับ
คนซื้อน้อยลงนะคนอ่านหนังสือน้อยล่งแต่คนดูหน้าจอข่าวมากขึ้น
ใช ใช่
ข่าวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของ สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยกำลังทำโครงการ
ครับ
ที่ผมถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญ
อืม อืม
นะครับเป็นเหมือนจดหมายเหตุของประเทศไทย
ใช่
นะครับนั่นคือการทำเพลงถวายเป็นการไว้อาลัยนะครับ พระแม่พันปีหลวง
ครับ
นะครับเรื่องนี้เป็นมาอย่างไงครับท่านนายก
ครับ ก็เราเป็นคนไทยเนาะ
ครับ
พระสงฆ์นิกร เมื่อมีการสูญสิ้นสูญเสีย ในประเทศชาติ
ครับ
นะฮะสูญสิ้นระดับสูงอย่างเงี้ยสมาคมเราซึ่งเป็นสมาคมนักร้องลูกทุ่งซึ่งอยู่ในวิถีของชีวิตของคนไทยตลอดมา
ครับ
เราก็ เหมือนกับหลายๆสมาคมที่เป็นวงที่สมาคมบันเทิงทั่วๆไปนะครับ
อืม
ก็มีความรู้สึกว่า เราสูญเสียเราเสียใจ เรา ถูกพลัดพรากไปอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะยังไงดีตกใจดีใจไม่ใช่แน่
อืม
ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นก็ไม่ใช่อีกนะแต่ว่าตกใจและเศร้าใจครับ
ครับ อ่า ครับ
ตกใจและเศร้าใจว่าเราต้องสูญเสียพระแม่พันปีไป
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำอะไรที่เป็น
ครับ ครับ
หมายถึงว่าบันทึกไว้
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นคือก็สมาคมนักแต่งเพลง
ก็เลยรวมกันคิด
แต่งเพลงขึ้นมา
รวมกันปรึกษาก่อน
ครับ
ปรึกษาประชุมจัดกิจกรรมและประชุมแล้วก็ปรึกษาถึงเรื่องนี้ว่าเราจะทำยังไงกัน
อืม ครับ
ก็เลยให้ในฐานะเราเป็นสมาคมนักแต่งเพลงอยู่แล้ว
ครับ
เราก็มีสมาชิกเยอะ
อืม
เราให้สมาชิกแต่งเพลงมา
ครับ
แล้วเราก็มาคัดเลือกกัน
ครับ
นะฮะแต่ด้วยความสถานการณ์มันไว
อืม
เราก็เลยเลือกกันได้ประมาณ ไม่เกิน20เพลง
ครับ
เราก็เลือกเอาเพลงเนี้ย1ใน20เพลงก็คือเพลงนี้
ครับ
เลือกเข้ามาคณะกรรมการได้มาช่วยกันขัดเกลาทำนองคำร้องอะไรต่อมีอะไรจัดสรรเรียบร้อยก็ได้เพลงนี้ขึ้นมา
อืม ก็คือชื่อเพลงว่า
ครับ
อาลัยพระแม่พันปีหลวง
ครับผม
แต่ว่าแบ่งการทำงานออกเป็น2เวอร์ชันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมครับ
ยังไงฮะ
แบ่ง คือตอนแรกจะทำรวมพอทำรวมเนี่ย นักร้องไม่สามารถจะโชว์ศักยภาพได้เต็มที่เพราะว่าคีย์มันจะต่างกัน
อ๋อ
ก็เลยเป็นเวอร์ชันผู้ชาย6คนผู้หญิง6คน
ครับ 6คนผู้ชายมีใครบ้างครับ
6คนผู้ชายก็คนที่หนึ่งทศพลหิมพานต์เป็นนายกสมาคมนักร้อง
อ๋อครับ
คนที่สองก็คุณรุ่งสุริยา
ครับ
คนที่สามก็คุณสมมาตรราชสีมา
ครับ
คนที่สี่ก็คุณโจนัสเอเนสันเหตุผลที่เลือกคุณโจนัสเพราะว่าเป็นคนต่างชาติ
อืม ครับ
แต่รักแผ่นดินไทยอยู่เมืองไทยมานาน
อืม ครับ
ขอมาร้องอยากจะร้อง
ครับ
คนที่ห้าก็เป็นนักร้องดาวรุ่งโกตุล แชมป์ซีซั่นโกลเด้นซีเอ้ยแชมป์โกลเด้นซองซีซั่น4
ครับ
แล้วก็ คนสุดท้ายก็คือเพื่อนรักคนเมืองกาญจน์ของนายก
ครับ
ครับ
ก็คือคุณออสโคเอส
ออสเอส
อ๋อคุณออสโซเอสนี่คือศิลปินชาย6ท่าน
ผู้ชาย
6ท่าน
ศิลปินหญิงแล้วครับ
ครับหมดตำราเลยครับผม
<laughs> อ๋อต้องเปิดตำรา
จำไม่ได้
พูดก็ได้
ครับผม
อ่าฮะ
ผู้หญิงก็คนแรกก็ที่ คิดถึงก็คือเป็นคนที่มีน้ำใจกับช่วยเหลือสังคมลูกทุ่งมาตลอด
ครับ
ก็คือคุณปาวลีพรพิมล
ครับผม
ครับ
อ่า
คนที่สองก็คือใบเฟิร์นสุธิยาจากไมทองคำครับ
ครับ
คนที่สามก็คือหนูเล็กสุธินีเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำ
อ๋อครับ
อยู่ทางอีสานเกรียงไกรอีสานศิลป์
เกรียงไกรอีสานศิลป์
วันนั้นมาบันทึกเสียงก็ขับรถมาจากขอนแก่นและบันทึกเสร็จก็ขับรถกลับ
โอ้ โห
เพราะว่า
อืม
เต็มที่เลย
งานเขามีทุกคืน
เต็มที่เลยครับ
ครับ
เต็มที่นะครับ
อืม
พอคนที่สี่ก็ที่กำลังโด่งดังในตอนนี้ก็คือน้องต้นข้าวสุปรียา
อ๋อดวลเพลงชิงทุน
เมืองกาญจนบุรีดวลเพลงยิงตัว68สมัย
ครับ
คนนี้ก็ถือว่า เป็นเด็ก
ที่ฮอตที่สุดแค่นี้ฮะ
ที่นักร้องที่ว่ามีจิตใจมีวิญญาณของเพลงลูกทุ่งจริงก็เลยเลือกมา
ครับ
เพราะเขาเป็นคนกตัญญูต่อแม่อยู่กับย่า
ครับ
อันนี้แม่เสียแม่ของแผ่นดินก็ถือว่ากตัญญูต่อแผ่นดินก็
อืม
มาแจมร้องอีกคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
อีกคนครับ
ทีนี้คนสุดท้าย
อืม
นี่ก็คือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ครับ
นะครับแต่ว่า
รัชนกสุวรรณเกต
ชัดรัชนกสุวรรณเกตชื่อจริงครับวันนี้6
ครับ
คนแต่ถาม6 คนนี้เลือกไงใช้คณะกรรมการคัดเลือก
ทุกอย่างเราทำงานกันโปร่งใส
ใช่
นะครับ
เป็นชุดคณะกรรมการ
เป็นชุด คณะกรรมการพิจารณา
อืม
เพราะว่าอาจารย์ท่านนายกอุปนายกรักทุกคน
ใช่ รู้
คนอยากจะมาร้องเยอะ
ครับอ่า
ศิลปินเนี่ยขอเสนอเข้ามาร้องเยอะร่วมเยอะเพราะว่าเป็นกิจกรรมอย่างนี้ใครก็อยากมาใช่ไหมแต่เราก็เอาให้สมเหตุสมผลไร้ค่าย
ครับ อ่า ครับ ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
อื
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ม
และที่สำคัญถามทำไมมาเลือกห้องนกร
มาก็ด้วยตัวใจ
ครับ
สตูดิโอ
ครับ
อาจารย์นกรก็เป็นที่ปรึกษาสมาคม
อ๋อ
นักแต่งเพลงลูกทุ่ง
ครับ
และที่สำคัญผลงานของท่านเนี่ยอาจจะเป็น นักเรียบเรียงเสียงประสานหน้าใหม่
ครับ
แต่ว่าประสบการณ์ในการ ทำเพลงนี่มาเยอะ
หน้า
แต่
อืม
ใหม่ก็ 20-30 ปีแล้วนะ
ว่าเฉพาะเป็น
ครับ
ขนาดหน้าใหม่เนี่ย
แต่ว่าเขาเป็นอาจารย์ทางด้านดนตรี
อืม โดยตรง
สอนวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณมาก่อน
อืม
อ๋อก็เรียกว่า
ครับ
ทางวิชาการด้วย
การทำงานของ สมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย
ครับ
กับการทำโปรเจกต์เนี้ย คัดสรรเพชรน้ำงาม ของวงการเพลงลูกทุ่งทั้งหมดเลย
คือ
ครับ
คือเราพยายามมองให้เป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ
นะเราคิดว่าเราต้องนักร้องต้องดีเพลงต้องดีดนตรีต้องดีใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อะไรอะไรมันจะต้องดีให้หมด
อ่า
แล้วก็เราถึงจะได้รับการยอมรับแล้วก็สะใจและสมใจที่เราได้ทำ
ครับ อืม เท่าที่ทราบเนี่ยแต่ละคนก็มีคิวเป็นคิวทองเท่านั้นเลย
ใช่
ศิลปินทุกคนเนี่ย
ใช่
ทั้ง12ท่านเนี่ย
ใช่
คิวทองทุกคนแม้กระทั่งศิลปินเด็กอย่างต้นข้าวสุปรียานี่ก็
ครับ ใช่
ทองยิ่งกว่าทองนะตอนนี้
โอ้โหนี่มานี่หลับมาเลยนะฮะ
ตอนที่มา
มา ครับ
นายกขยายความตรงนี้หน่อยเพราะว่า
ครับ
FC เขาอยากจะฟังนะว่าหลับมาเลยเหรอฮะ
ฮะ หลับมาเลยเขาไปร้องเพลงที่
แฟชั่นไอแลนด์
เออ
อ๋อวันที่มาบันทึกเสียง
ครับแล้วกลางคืนก็มาถึงนี่ประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม ครับ
3 ทุ่มเกือบ 3ทุ่ม
นะ 3 ทุ่มใช่ไหมฮะ
เกือบ 3 ทุ่ม
หลับคารถมาเลย
โอ
แล้วมาป้ลุกแล้วทำท่าให้ตื่นนิดนึงก็เข้าห้องอัด
วี วีผมหน่อยนึง
นะฮะ ให้เรียกให้เสียงมา
ครับครับ
แล้วก็เข้าห้องอัด
แล้วห้องอัด
บันทึกเสร็จปุ๊บก็กลับหลับไป
ใน ฐานะโปรดิวเซอร์เนี่ยกลับมาแล้วเข้าห้องอัดเป็นยังไงมั่ง
คือน้องก็เป็นคนที่รับผิดชอบสูง
เขา alert อยู่แล้วฮะ
พอทำการบ้านมา
ครับ
เนื้อเพลงเนี่ยแทบไม่ต้องดูเลย
ไม่ต้องดู
แต่เพียงแต่ว่ามาถึงร้องเที่ยวแรกก็ถามว่าครูได้ไหม
อืม ครับ
เอาตรงไหนเพิ่มอีกไหม
ครับ
แค่นี้ครับ
ส่วน
นี่
อืม
มากนักร้องทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้หมด
คื
ครับ
เพราะว่า
อด้วยความจิตวิญญาณเช่นพอเราบอกว่าได้แล้ว
ครับ
หนูขออีก
อีกเทค
เทคนึง
เพื่อความมั่นใจเขา
เพื่อความมั่นใจแล้วให้ครูเลือก
อ๋อ เพื่อกันเหนียวไว้
ใช
กันเนี่ย่
อืม
นี่คือถึงแม้เขาจะเป็นเด็กนะ
ครับ
แต่ว่าความรับผิดชอบสูงความคิดความอ่านสูงถ้าเป็นคนอื่นเราเหนื่อยมาแล้ว
อืม
เที่ยวเดียวผ่าน
งอแงอาจจะงอแงก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะแต่ไม่เลย
อืม
พอเที่ยวเดียวผ่านครูบอกว่าได้แล้วก็ต้องกลับเลย
ครับ
แต่นี่ครูหนูขอร้องของหนูอีกรอบ
อืม
แล้วแต่ครูจะเลือกแท็กไหน
ครับ
ก็เรียกว่าทำงานมา
ครับ
ให้ครูบาอาจารย์ไม่ต้องหนักใจ
ครับ
ครับ
ให้สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณทีมงานเขาด้วยนะฮะทั้งครูนิวทั้งอะไรที่ทีมงานมาทั้งหมดเลย
อืม ครับ
คุณแขก
ทุกคนทุกคนมา
คุณมีคุณแขกสอนสุพรรณมาด้วย
อาชา
คุณย่า
มาด้วย
คุณย่า
อืม
นี
เมื่อเข้ามาเป็นทีมอย่างเงี้ยทุกทั้งทีมเขา
ครับ
เขาเปรมปรีเนาะเขาได้มีโอกาสได้ทำงานใหญ่ได้ทดแทนพระคุณแผ่นดินอย่างเงี้ยเขาก็เต็มใจนะครับเต็มใจ
ครับครับ อืมอืม ครับ ในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสเป็นครูบาอาจารย์ในวงการลูกทุ่งอยากจะฝากอะไรถึงต้นข้าวสุปรียาในการเดินไปในวงการเนี้ย
ครับ ครับ
ให้มันยั่งยืนยาวนาน
เอาผมเลยเอาผมเป็นนายกสมาคม
ครับ ครับ
นักแต่งเพลง
ครับ
และผมเป็นคนกาญจนบุรีเป็นคนจังหวัดเดียวกับต้นข้าว
ครับ อืม
เป็นคนจังหวัดเดียวกับออสโฟเอสอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ครับ ฮะ
เราก็พยายามต้องการที่จะให้จังหวัดมีชื่อด้วย
ครับ
แล้วเผอิญ ต้นข้าวเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว อยู่ๆก็เหมือนก็ได้รางวัลถ้วยทองคำได้เพชรในมือขึ้นมาก็ทำให้ดีใจครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ต้นข้าวเนี่ยมีโอกาส
ครับ
อยู่ในอุ้งมืออุ้งใจของแฟนเพลงตลอดไปเพราะว่าเป็นนักร้องที่มีความสามารถมีพรสวรรค์และพรแสวงสูงมาก
อื
นะฮะ
มครับ
เราก็อยากให้เขาไปถึงจุดหมายปลายทาง
ที่ตั้งใจ
นะ ที่ตั้งใจ
อืมครับ
แล้วสมาคมลูกทุ่งเรากำลังหายกำลังจืดจาง
อ่า
ท่านต้นข้าวเนี่ยนะน้องต้นข้าวลูก
ปลุก
ปลุกกระแส
ต้นข้าวเนี่ยปลุกกระแสลูกทุ่งขึ้นมา
โอ้ นี่ถือว่าปลุกกระแสเลยนะ
ครับ
กระแสเลยครับลูกทุ่งภาคกลางกำลังจะตายแล้ว
ปลุกกระแส
โอ้นี่จากมุมมองนักวิชาการเพลงลูกทุ่งเลยนะ
ครับ
ครับ
เออนี่นาข้าวนี่กำลังจะแห้ง
ใช่
นี่ฟื้นเลย
<laughs> ฝนมา
ฟื้นเลย
แต่ทำยังไงไม่ให้หอยเชอรี่มันกัด
<laughs> ก็ต้องดูแลกันนะดูแลกัน
คือคนในสมาคมเนี่ย
ฮะ
ก็ดีใจนะสมมตินักแต่งเพลงลูกทุ่งเนี่ยในฐานะเราคนลูกทุ่ง
ดีใจ
ครับ
น้องมาปลุกกระแสคนทุกชนทุกเผ่าทุกอะไรชอบน้องหมด
อืม อื
เพราะอะไรคือน้องมีเป็นเด็กที่อัจฉริยะทางวงการลูกทุ่งจริงการร้องเพลงเนี่ย
ม ครับ อ่า
ตั้งแต่ว่าถามว่าเป็นเด็กนักเรียนด้วย
ครับ
แล้วก็ร้องเพลงเป็นร้อยๆเพลงเนี่ยไม่ใช่มันง่าย
อืมอืม
และถามว่า
จำได้หมด
จำได้หมดแล้วก็ในช่วงเวลาระยะสั้นและสองความโชคดี
อืม
เขาไปอยู่กับคุณครูนิวนะผมก็รู้จักคุณครูนิวมาหลายปี
ครับ ครับ
ตั้งแต่ก็อยู่พนมทวน
อ่า
ก็ถือว่าได้ครูเป็นพี่เลี้ยงที่ดี
ครับ
น้องต้นข้าวก็เป็นนักร้องที่ดีเหมาะเจาะไปอยู่ด้วยกันที่กาญจนานุเคราะห์ก็เป็น
อืม อืม
ครับ
สิ่งที่ดี
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
เป็นโอกาสที่ดี
แล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คนในวงการเพลงลูกทุ่งจะได้
ครับ
มีอะไรอ่ะสีสันเนาะ
สีสัน
ได้มีสีสันเอาละครับในช่วงท้ายครับอยากให้ฝากถึงโครงการนี้นะครับว่าเราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่ครับเพลงสุดยอดของทั้งสองฝั่งเนี่ยนะฮะ
ครับจริงๆเราก็อยากปิด โครงการกิจกรรมนี้ให้เร็วนะครับ
ครับ
แต่ว่าเนื่องด้วยเราก็ต้องเห็นใจ
อืม
ศิลปินเนี่ยอย่างน้อย12ท่าน
ครับ
บางคนก็มาบางคนก็ติดขัดบางคนก็ยังไม่ลงตัว
คิวยังไม่ลง
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยืดไปรอไปรอมานิดหนึ่งก็น่าจะไม่เร็วๆนี้อีก2-3
ครับ
วันเนี่ยครับ
ผู้ชายก็คงจะพรุ่งนี้น่าจะออกงาน
โอ้วันนี้เราบันทึกเทปกัน
ครับ
วันที่20พรุ่งนี้
ครับ
นี่
21ก็จะได้ฟัง
เวอร์ชันผู้ชายก่อน
เวอร์ชันผู้ชายนะครับติดตามได้นะครับที่หน้าเพจของสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยใช่ไหมฮะ
อืม
ครับนักเพลงลูกทุ่ง
นักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
อืมอืม
หน้าเพจแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปแชร์มาให้ได้ฟังกันหน้าเพจของพวกเราด้วยนะครับขออนุญาตไว้ณตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะจะได้ประชาสัมพันธ์นะครับส่วนศิลปิน
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
เมื่อกี้
หญิงก็อีกพักหนึ่ง
จะขึ้นเป็นหญิงเมื่อกี้ลืมพูดจะไม่ครบ
อืม
คือหนึ่งน้องครีมมาสยาม
อ๋อมีน้องครีมอาสยามด้วย
อ๋อ
ครับสองใบเฟิร์นสุติยา
ครับ
อ๋อ
ครับสามก็คือเปาวลี
ปาวลี ครับ
สี่ก็น้องต้นข้าวห้าก็ครูเล็กสุธินีนางเอกหมอลำเกรียงไกรอีสาน
ครับ น้องเล็ก แล้วก็เจนนี่
เจนี่ก็หก
และก็เจนนี่สุวรรณเกต
อืมเป็นหกท่าน
6 ท่านนะครับ เป็นเพชรเม็ดงามฝ่ายหญิง
ครับ
กับเพชรฝ่ายชาย
ครับ
ครับ
นะครับก็ติดตามกันได้นะครับกับโครงการดีๆนะครับของสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยที่นำโดยท่านนายก อาจารย์วิไลพนมนะครับซึ่งถือว่าเป็นครูเพลงลูกทุ่งที่ไม่ธรรมดานะครับถ้าใครฟังเพลงสายันสัญญานี่
ครับ อืม
ต้องไม่ลืมชื่อนี้นะครับจันทบุรีใช่ไหมชื่อเพลงอะไรนะ
อืม พบเธอที่จันทบุรี
นี่นะครับ
อืม นั่น
ต้องมีสร้อยนิดนึง
แสดงว่าเป็นแฟน
เป็นคอสายันเหมือนกัน เอาละครับนี่แหละครับสิ่งละอันพันละน้อยกับ นิตยสาร Power Star กับผมเอกอัคคีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนอกับทุกๆท่านนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วพบกันครับกับ Power Star ครับ